ฮัลโหลมาสวัสดีกันนะคะ ลูกค้า วันนี้นิชาจะมา พามาชมไม้ที่ร้านนะคะ ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะคะ ลูกค้า เพราะว่า เพิ่งจะรื้อมานะคะ ไม้ที่ร้าน จะเยอะเต็มเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้คือแค่ตัดหัวนะคะ ยังไม่ได้เช็คนะคะ บางอันก็คือถอนตะปู ถอนตะปูเพิ่งเสร็จแล้วก็เตรียม ชุดนี้ยังไม่ได้ถอนตะปูเลยนะคะ ลูกค้านี่ ชุดนี้ยังไม่ได้ถอนตะปูเลยนะคะ ไม้เครื่องยาวๆเลยนะคะ ไม้เครื่องจะเป็นไม้รวมแล้วก็ไม้สักรวมๆกันไปนะคะ แล้วก็ฝานะคะ ฝาชุดนี้สวยมากเลย แต่ยังไม่ได้เช็คนะคะ แต่ตัดหัวเสร็จแล้วหนาๆเลยนะคะ ฝาสักนะคะ หน้า9หน้า10กันเลยนะคะ หนาๆนะคะ หนาๆกันเลย ส่วนชุดนี้คือลูกค้าเขาจองแล้วรอรีดนะคะ ชุดนี้นะคะ ยาวๆเท่านั้นเลยนะคะ ยก 12,000พร้อมรีดค่ะ ชุดนี้นะคะ ยาวๆเลยค่ะ ยาวมาก ยาว10 ศอก 12 ศอกทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ แล้วก็จะมีนี่นะคะไม้พื้นจะยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ จะเป็นพื้นไม้รวม เป็นพื้นไม้ตะแบกนะคะ แล้วก็ จะมีพื้นสักนะคะ นี่เลยนะคะ ยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ7 เมตรนะคะ ลูกค้า7 เมตรหน้า11 12นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราต้องขอเวลาตัดแต่งหน่อยนะคะ ยาวๆกันเลยนะคะ หนา4 เซนกันเลยนะคะสำหรับพื้นสักนะคะ แล้วก็มีสั้นก็มีนะคะ หน้า13 13สั้นๆนะคะ ก็ประมาณสัก4 เมตรนะคะ ลูกค้าน่าจะอยู่ประมาณ4 เมตร ก็สวยอยู่นะคะ เดี๋ยวต้องเช็คแล้วก็มีไม้เครื่องนะคะชุดนี้ ไม้เครื่องสักค่อนข้างสวยนะคะ โอ้ยมีตั้งแต่หน้า8หน้า8หนาๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวดู หน้า8 10 ศอกนะคะ9 ศอกไปจนถึง15 ศอกนะคะ หน้า5ก็มีนะคะ นี่หน้า5นะคะ หน้า4มีเยอะมากเลยสวยๆโอ้โหหน้า4หนามากนะคะชุดนี้ หน้า4หนา2 นิ้วเลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ2 นิ้วเลยอ่ะ แต่ละเม็ดนิชาอยู่ในรถนะไม่ได้มาวัดเดี๋ยวไว้ วันที่ว่าไลฟ์ เก็บเข้าตรงเดี๋ยวนิชาจะ จัดให้ดูนะคะชุดนี้จะเยอะมากนะคะ ลูกค้า ยังไม่ได้ถอนตะปูเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เพราะคนถอนตะปูเรามีอยู่3 คนนะคะ3 คนคือ น้าๆเขานะคะ เพราะว่าพวก น้องๆเขาหยุดกันเขาเหนื่อยค่ะเขาหยุดเขาขอหยุด เพราะว่ารื้อติดกัน4 วันกว่านะคะ5 วันเลยนะคะ ลูกค้าภายใน กี่หลังเนี่ย4-5 หลังนะคะรื้อติดกันเลยน้องๆไม่ไหวแล้ว นะคะ อันนี้จะเป็นพื้นนะคะ สวยมากเลยเห็นไหมคะลูกค้านี่ พื้นยาวอย่างนี้นะคะ ยังไม่ได้เข้าตรง จะเป็นพื้นไม้รวมที่ค่อนข้างสวยมาก บอกเลยสวยมากๆ ชุดนี้นะคะ มีประดู่ตะแบกนะคะ ลูกค้า ชุดนี้เดี๋ยวเราต้องมาเช็คกันอีกทีหนึ่งนะคะ มีตั้งแต่หน้า10หน้า9กันเลยยาวอยู่ที่ 12 ศอก 11 ศอก 13 ศอก โอ้โหความยาวสวยมากความยาวคือจัดได้สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า นะคะ ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อย มาจัดโปรการขายกันนะคะ ลูกค้านะคะ อันนี้ให้ดูไม้ก่อนนะคะเพราะเยอะมากนะคะ ลูกค้าชุดนี้คือไม้เยอะมากๆนะคะ เต็มร้านเลยนะคะ ลูกค้านะ ไม่มีทางเดินเลยตอนนี้ นี่นะคะ แล้วก็ฝาข้างในเรายังไม่ได้ตัดแต่งนะคะ ข้างในนะคะ ไม้จะเยอะมากเลย นะไม้อันนี้จะเป็นพื้นสักสวยๆเลยนะคะ อันนี้รอรีดให้ลูกค้านะคะ วันนี้น้องๆเขาไม่ได้กลับไม่ได้มาทำงานไม่มีใครยก นะคะ ยกไปลงรีดนะคะ ลงรีดของเราอยู่ห่างจากร้านนิชาไปประมาณสัก2 กิโลนะคะ จะอยู่ค่อนข้างที่แบบว่าไม่ค่อยมีบ้านนะคะสำหรับลงรีดนะ ไม่งั้นฝุ่นเข้าบ้านเขาเนาะ นี่นะคะ อันนี้นิชาก็ยังไม่ได้ มีเวลาตัด มีเวลาขายเลยนะคะ ลูกค้าไลฟ์ขายเลยนะคะ ลูกค้านะเดี๋ยวไว้ เดี๋ยวให้เสร็จเราอาจจะได้ไลฟ์ขายพร้อมๆกันไปนะคะสำหรับ ไม้นะคะ ลูกค้า นี่นะคะท่านใดต้องการไม้อะไรก็ โทร จองกันมาได้นะคะ ลูกค้าโทรถามนิชาได้นะคะว่า ไม้อะไรต้องการยาวแค่ไหนแล้วก็ ต้องการความหนาแค่ไหนนะคะ ลูกค้านะ ไม้อะไรส่วนราคาอะไรเดี๋ยวนิชาก็แจ้งไปเวลาจัดโปรนะคะ ลูกค้าดูนะคะ พื้นไม้รวมสวยมากนะคะชุดนี้สวยมากจริงๆ บอกเลยว่าสวยมากแล้วก็จะมีควบกับพื้นไม้สักด้วยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ ยาวๆก็อย่างนี้เลยนะคะ ยาวๆสวยๆเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจไม้ ก็ทักกันมาได้นะคะ ลูกค้านะคะ ขอบคุณค่ะ